สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงกรปริยาโคสิตานนท์ม.3/10 เลขที่ 30 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอหัวข้อเรื่องศิลปะยุคโบราณค่ะ ศิลปะยุคโบราณ เริ่มตั้งแต่มนุษย์ในอารยธรรมเมโสโปเตเมียกับอียิปต์ประดิษฐ์ตัวอักษร ทั้งอักษรลิ่มและอักษรภาพ เพื่อใช้ในอารยธรรมต่างๆของชนเผ่า เช่น การบันทึก การค้า การออกกฎหมาย ลักษณะศิลปกรรมมีความผูกพันกับลักษณะเฉพาะของชนเผ่า และผูกพันกับความเชื่อในโลกหลังความตาย ศิลปะเมโสโปเตเมีย บริเวณที่เรียกว่าตะวันออกใกล้อียิปต์ อิสราเอล ซีเรีย อิรัก อิหร่าน ตุรกี ดินแดนส่วนใหญ่เป็นทะเลทราย เหลือความอุดมสมบูรณ์ตามบริเวณลุ่มแม่น้ำ มีชนเผ่าต่างๆอาศัยอยู่ตามแต่ละยุคสมัย อาณาจักรบาบิโลเนีย กษัตริย์ที่สามารถพระองค์หนึ่งคือ พระเจ้าฮัมมูราบิ ทรงตรากฎหมายใหม่ศิลปกรรม ศิลปกรรมส่วนใหญ่ก่อสร้างด้วยอิฐเผาไฟ หรือดินผสมฟาง ตากแดดให้แห้ง เนื่องจากวัสดุไม่คงทนถาวร ประติมากรรมรูปวัวแกะสลักมีปีกแต่หัวเป็นคน เป็นสัญลักษณ์คือ บัว หมายถึงแผ่นดิน ศีรษะคน หมายถึงกษัตริย์ ปีก หมายถึงท้องฟ้า เป็นภาพนูนสูงสร้างเป็นรูปวัวมีห้าขา ที่ทำเช่นนั้นเพราะหวังผลในการมองดูแต่ละจุดยืน สิงโตสลักได้สวยงาม มิดชิดสมจริง ศิลปะตะวันออกใกล้ อียิปต์พัฒนาอารยธรรมเจริญรุ่งเรืองสุดขีดในลุ่มแม่น้ำไนล์ ส่วนทางฝั่งตะวันออกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ดินแดนแถบแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติส ได้แก่ดินแดนบางส่วนของประเทศอิหร่าน ซีเรีย จอร์แดน และซาอุดิอาระเบียในปัจจุบัน เรียกว่าแคว้นเมโสโปเตเมีย หมายถึง ดินแดนในลุ่มแม่น้ำสองสาย ชนชาติดังกล่าวมีอารยธรรมที่เจริญรุ่งเรือง เช่นเดียวกัน ประเทศที่อยู่ในวัฒนธรรมนี้ ได้แก่ ซูเมเรียน บาบิโลเนียน อัสซีเรียน เปอร์เซีย ลักษณะศิลปกรรมของซูเมเรียนมีความแตกต่างจากศิลปกรรมอียิปต์คือ อียิปต์ใช้หินเป็นวัสดุก่อสร้าง ส่วนซูเมเรียนใช้อิฐเผาก้อนใหญ่ๆมาเรียงกัน ดังนั้นสถาปัตยกรรมส่วนใหญ่จึงมีอิฐเป็นโครงสร้างหลัก สถาปัตยกรรมของซูเมเรียนที่รู้จักกันมากที่สุดคือ วิหารใหญ่ เรียกว่า ซิกกุรัต เป็นหอสูงแบบตึกระฟ้า มีทางเดินเป็นบันไดวน เป็นสถานที่สำหรับทำพิธีทางศาสนา ตัวอย่างงานศิลปะยุคโบราณ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ